SUZUKI Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะจ๊ะ
จริงๆเนี่ยอยากจะเปิดคลิปวันนี้นะครับด้วยเสียงหัวเราะแบบคืนๆนะเสียงหัวเราะแบบ ไม่เต็มใจเสียงหัวเราะแบบฝืนๆแบบประชดชีวิตอะไรแบบเนี้ย แต่สารภาพตามตรงนะครับ สิ่งที่เจอมาเมื่อคืนเนี้ยมันทำให้ผม กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกหัวเราะไม่ออกพูดไม่ออกบอกไม่ถูกใจหนึ่งก็หงุดหงิดงุ่นง่าน อยากกระโดดถีบหน้าคน นะหัวร้อนหัวเสีย อีกใจหนึ่งก็ ปล่อยวาง นะอีกใจหนึ่งก็แบบเอาเอาเลย คือมันผสมปนเปกันไปหมดนะครับระหว่างความโกรธ นะระหว่างความท้อแท้สิ้นหวัง ระหว่างความปลง คือ คือเวลาแมนยูแพ้เนี่ยณตอนนี้นะครับจริงๆมันไม่ใช่ตอนนี้ด้วยมันก็เป็นมานานหลายปีแล้วล่ะ คือเวลาแมนยูแพ้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากแล้วเมื่อก่อนเนี่ยโห ถ้าทีม ขนาดเล็กทีมขนาดกลาง สามารถโค่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงได้เนี่ยเขาถือว่าโอ้โหนี่คือการ ล้มยักษ์ นี่คือการ ฆ่า ทีมระดับพญายักษ์ แต่เดี๋ยวนี้นะมันสังกตายไปหมดแล้วมัน มันเป็นเรื่องธรรมดาแมนยูเวลาแพ้คู่แข่งเนี่ยก็จะมีเหตุผลมากมายนะครับที่บอกว่าทำไมแมนยูถึงพลาดท่าพ่ายแพ้ เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เมื่อคืนเนี้ย ความพ่ายแพ้ที่มันเกิดขึ้นก็ก็ต้องก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า <laughs> เนี่ยหัวเราะแบบหัวเราะได้กันเนี่ยหัวเราะแบบขืนๆได้กันเนี่ย <laughs> เฮ้ยคือคือไม่ใช่ไม่เคยเจอกับตัวนะฮะ แมนยูเนี่ยช่วงหลังเจอบ่อยมาก อะไรอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้มึงจะ จงเกลียดจงชังมึงจะดวงซวยอยู่ อะไรกันนักกันหนากับปีศาจแดงกูเนี่ย แต่สิ่งที่เจอเมื่อคืนนี้นี่ ไม่รู้จะอุทานว่ายังไง ไม่รู้จะจะพูดยังไงคือแบบมันสรรหาคำพูดไม่ได้ ก็เอาเป็นว่า ขอขอบคุณ ทีมงานก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทีมงานผู้ตัดสินนะครับเกมระหว่างเวสต์แฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียมเมื่อคืนนี้นะฮะมาณที่นี้ด้วย นะพูดถึงเกมอ่าพูดถึงเกมก่อนเดี๋ยวขอขออนุญาต แยกประเด็นนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ย เอริกเทนฮากจัดตัวแบบไม่พิสดารไม่ทำให้แฟนบอลประสาทแดก ไม่เรียกเสียงสบถคือจัดตามตำแหน่ง นะครับมีการปรับเล็กน้อย เอา เดียโก้ดาโลเนี่ยมาเล่นเป็นแบ็คขวา ดาโลถนัดขวาเล่นเป็นแบ็คขวาตำแหน่งถนัดแม้ว่าจะเล่นเป็นแบ็คซ้ายได้แต่นะครับก็ไม่ดีเท่าตำแหน่งแบ็คขวา เมื่อคืนนี้ เอริกเทนฮากให้เดียโก้ดาโลเล่นขวาเลยแล้วก็ให้ นุสแซมัสราวีเนี่ยซึ่งเล่นได้ทั้งสองฝั่ง ปกติก็เล่นทางขวาแต่ก็เล่นซ้ายได้ ลองไปเล่นทางซ้ายดูบ้างไม่เอาลิซันโดมาติเนสไปเล่นคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นมาไตเดอลิกกับลิซันโดมาติเนสตรงกลางก็จัดปกติธรรมดาเลยคริสเตียนเอริเซนคู่กับ กาเซมิโร่มีบรูโน่แฟร์นันส์นะครับทำหน้าที่เป็น playmaker หน้าสามตัวนะแรดฟอร์ดอยู่ทางขวาอเลฮันโดกานาโชอยู่ทางซ้ายหน้าเป้าเป็นลาซุสฮอยลุน ในรายละเอียดของการเล่นเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นตำแหน่งนะฮะเราก็จะเห็นว่า ทางขวาเนี่ยกลายเป็นว่าดาโล นะเป็นทาง ปล่อยให้ดาโลเนี่ยเติมเกมรุกทางขวาแบบอิสระเลยเล่นเหมือนปีกเลยคืออนุญาตให้ขึ้นสูงได้ในขณะที่มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยนะครับ ตามผังเนี่ยอยู่ ตำแหน่งหน้าขวาขยับเข้ามาตรงกลาง invert ด้วย เอาเอามีแบบใหม่ invert กองหน้านะก็ แรดฟอร์ด ขยับเข้ามาตรงกลางมาช่วย ลาซุสฮอยลุนมาช่วยบรูโน่แฟร์นันตรงกลาง อะไรแบบนั้นทางขวาเนี่ย ให้เป็นหน้าที่รับผิดชอบของเดียโก้ดาโลคนเดียวไปเลย เริ่มเกมมาไม่นานนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ ครองบอลได้คุมเกมได้ ครองบอลได้มากกว่าบุกมากกว่า และมีโอกาสกระซวกตะข่ายมากกว่า ผมดูอะแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง มีโอกาสไปแล้วสามครั้งเฮ้ยผิดวิสัยว่ะธรรมดามันต้อง ถ่ายไปถ่ายมาเคาะวนไปวนมาคืนหลังสลับกันไป แต่วันนี้เล่นเร็วนะพยายามเล่นเร็วเน้นเกมรุก แล้วก็หาจังหวะจบเลย แล้วมันก็หาจังหวะจบได้เนี่ยสามครั้งจากสามครั้งเนี่ยควรจะเป็นประตู นะฮะอย่างน้อยที่สุดขี้หมูขี้หมาเนี่ยจากสิบนี้สิบนาทีแรกควรจะเป็นประตูอย่างน้อยที่สุดเนี่ย หนึ่งประตูคือจังหวะที่ อาเลฮาอาเลฮานโดกานาโชเนี่ยยิงชนคาน จังหวะนั้นเนี่ยนิดเดียวนะครับคือ พอตัดบอลได้แล้วบรูโน่แฟร์นันด์หลุดไป ก่อนที่จะ ปาดเข้ามาให้กานาโชเนี่ยมันย้อนหลังไปนิดเดียวนะมันย้อนหลังไปทำให้บอลมันติดเท้าไปหน่อยมันก็เลยต้องใส่แรงขึ้นไปพอใส่แรงขึ้นไปมันคุมน้ำหนักยากมันก็เลยพุ่งไปชนคานถ้าจังหวะนั้นน่ะบรูโน่ไหลมาแบบโอ้โห ถวายพานทองนะฮะมาที่แบบลูกพร้อมยิงอ่ะ ไม่น่าเหลือจ่ายย้อนหลังไปนิดเดียวอีกจังหวะหนึ่งอเลฮันโดกานาโชก็หลุดไปยิง นะยิงออกเสาไกลอย่างน่าเสียดาย สิบนาทีแรกควรจะได้หนึ่งประตูเอาไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็น นิมิตหมายใหม่เว้ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดีเว้ยเกมนี้มันมันจุดประกายอ่ะเฮ้ยเออมันต้องเล่นแบบนี้ดิ นะเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ครองบอลได้บุกได้มีโอกาสจบสกอร์มากกว่าชัดเจนเลยเวสต์แฮมไม่มีเหี้ยอะไรเลย จบครึ่งแรกควรจะได้นะครับ ผมขออนุญาตนะน้องๆหนูๆเยาวชนของชาติขออนุญาต คุณอา <laughs> อย่าเรียกลุงนะ นะอย่าเรียกลุงขออนุญาตคุณอา พูดคำหยาบนิดนึง นะฮะคือ จบครึ่งแรกอ่ะ มันต้องได้นะครับมันต้องได้หนึ่งประตูเมื่อกี้คุณจะพูดอะไรว่าคุณลืมเลยดันไปขออนุญาตน้องๆหนูๆซะเพลิน นะอ๋อขออนุญาตพูดคำหยาบไม่พูดละ นะเดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ จังหวะที่ดิโอโก้ดาโลเนี่ย หลุด นะหลุดกับดักล้ำหน้า ดาโลเนี่ยเขาเล่นเป็นเหมือนปีกขวาเลยเป็นแบ็คขวาอ่าเป็นแบ็คขวาที่ ได้รับสัมปทานในเกมรุกนะฮะสามารถที่จะพุ่งขึ้นมารับบอลยาวตรงกลางได้อีก เขาหลุดนะครับหลุดกับ หลุดกับดักล้ำหน้า ไปเผชิญหน้ากับ ลูคัสฟาเบียงสกี้ในทวารของเวสต์แฮม ก่อนจะกระดกข้ามหัวฟาเบียงสกี้อย่างเหนือชั้น แล้วพอจังหวะบอลลงเด้งดึงดึงดึง ข้างหน้าคือประตูโล่งๆแม่งยิงแทนที่แม่งจะแปเข้าไปไม่ต้องแรงมากเน้นให้มันเข้ากรอบพอ แม่งยิงด้วยหลังเท้า คิดเอา นะ <laughs> ยิงด้วยหลังเท้า ข้ามคานไปนู้นหลุดกรอบเลย นะ หลุดกรอบเลยพอตอนดึกๆพ่อยืนอยู่กับลูกบนหน้าผา เห็นดาวตก ลูกบอกพ่อพ่อดูนู่นดาวตกพ่อดาวตก พ่อหันกลับมาตบพัวดาวตกพ่อไอ้เหี้ยลูกยิงของดาโล่ไอ้สัตว์ อ่าเห็นไหม ทำให้ผมเป็นคนหยาบคายจนได้ <laughs> อืม มันต้องเข้าอ่ะ คือเข้าใจนะจังหวะนั้นนะมีผู้เล่นของเวสต์แฮมที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูอ่ะพอกระดกหลบผู้รักษาประตูไปแล้วเนี่ย มันจะมีจังหวะช้านิดนึงใช่ไหมผู้เล่นเวสต์แฮมเขาก็พยายามกลูกันลงไปขวางหน้าประตู ดาโลก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันมีคนพยายามที่จะพุ่งลงมาขวาง เลยต้องใส่น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปหน่อยยิงด้วยหลังเท้าดีกว่า <laughs> เรียบร้อยเลยปกติธรรมดามึงส่งห้าเมตรมึงยังเบี้ยวเลย นะครับ จบครึ่งแรกเหนือกว่าทุกเหลี่ยมมุม ปัญหาคือ ใช้โอกาส สิ้นเปลืองฟุ่มฟุ่มเฟือย ไม่มีความเฉียบคมไม่มีความเด็ดขาดประสิทธิภาพในการทำประตูเนี่ยโอ้โห แม่งต่ำเตี้ยเรี่ยดินสุดๆนะเวลามีโอกาสทองเนี่ยเปลี่ยนเป็นประตูมันทำไมมันยากเย็นอะไรกันขนาดนั้น เหนือกว่าทุกอย่างแค่ยิงประตูไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ยผมคิดในใจแล้วนะฮะ แมนยูเนี่ย มักจะเป็นแบบนี้นะคือเหนือกว่าแล้วพอทำไม่ได้ แล้วเดี๋ยว มันจะหมดโปร คือมันเป็นช่วงโปรโมชั่นไงเฮ้ยเล่นดี นะครับฟอร์มการเล่นไฉไลแล้วเว้ยเฮ้ย ยิงไม่ได้ เล่นดีแต่กลับยิงไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะหมดโปรพอหมดโปรมักจะถูกลงโทษ และแมนยูเป็นอะไรไม่ทราบนะฮะ นะ คือ เป็นทีมที่รักษามาตรฐานความสม่ำเสมอ ในระหว่างเกมเนี่ยไม่ได้ ไม่ต้องในระหว่างฤดูกาลในระหว่างเดือนในระหว่างสัปดาห์หรืออะไรนะครับในระหว่างเกมมันยังรักษามาตรฐานตัวเองไม่เป็นเลย คือบางทีเล่นดีมา ครึ่งชั่วโมงอีกหกสิบนาทีเล่นห่วย บางทีเล่นดีมาหกสิบนาทีอีกครึ่งชั่วโมงเล่นห่วย คือมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ในระหว่างเกม และมันดันเกิดขึ้นจริงๆพอ จูเลนโปเลเตกีกุนซือของ เวสต์แฮมเขาเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนทีเดียวสามคนนะเขาส่งไอ้ซัมเมอร์วิลเฮียเลยลงมาเนี่ย เอามากระชากลากเหลือเอามาครองบอลอะไรเนี่ย นะเอาโทมัสซูเซกลงมาเล่นลูกกลางอากาศเนี่ย เกมอ่ะเกมขอโทษ เกมครึ่งแรกกับครึ่งหลัง กลายเป็นหนังคนละม้วนนะงั้น ครึ่งหลังกลายเป็นแมนยูแม่งโดนกดอยู่ข้างเดียว จากครึ่งแรกกดเขาอยู่ข้างเดียวแล้วยิงไม่ได้ พอครึ่งหลังโดนเขากดอยู่ข้างเดียวแต่ที่ไม่เหมือนกันคือเขายิงมึงได้ไอ้สัตว์ เสียประตูโดนนำก่อนอีกแล้วอ่ะโอเค โดนนำก่อน เล่นเกมพยายามไล่ตีเสมอ สามารถตีเสมอได้สำเร็จโอเคก่อนหมดเวลาประมาณเกือบเกือบสิบนาที อุตส่าห์ตีเสมอได้สำเร็จชั่วโมงนั้นพูดตรงๆนะก็โอเค สมน้ำสมเนื้อ ยุติธรรมดีเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมแมนยูเล่นดีครึ่งแรกเวสต์แฮมเล่นดีครึ่งหลังได้คนละหนึ่งประตูก็เจ้ากันไป มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับขออนุญาต ขอทุกคนแยกนะแยกเป็นประเด็นนี่คือเรื่องของ สิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ย คือเรื่องของเกมเรื่องของฟอร์มการเล่น สิ่งที่เห็นมันเป็นยังไงแมนยูมันมีจุดผิดพลาดตรงไหนมันเล่นดีไม่ดียังไงนะข้อข้อเสียของแมนยูเกมนี้ก็ชัดเจนทุกคนเห็นกันดีอยู่แล้วคือจังหวะจบสกอร์แม่งสากกระเบือ แต่นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น พูดตรงๆนะ เชี่ยอะไร จังหวะ สกัดกันในเขตโทษบอล ถูกเคลียร์ไปเรียบร้อย ผู้ตัดสินปล่อยผ่านนะครับจังหวะนั้น เลยไปแล้วหลายครั้งหลายจังหวะเลยหลายหลายการ ต่อบอลน่ะ ต่อบอลกันไปแต่ที่อื่นไปไปไหนต่อไหนแล้วอะ VAR เข้ามาแทรกแซง <laughs> กลัวไม่มีบท นะกลัวไม่มีบทเฮ้ย สุดสัปดาห์นี้เมื่อวันเสาร์ก็ไม่มีอะไรดราม่า วันอาทิตย์ก็ดูแล้วยังไม่มีอะไรที่ ให้เป็นที่โจษจันให้เป็นที่พูดถึงเลย ว่าแล้วเอาสักหน่อยละกันแหมเดี๋ยวจะหาว่า VAR เดี๋ยวจะหาว่าผู้ตัดสิน อังกฤษเนี่ย ไม่ทำงานอืมเรียก ผู้ตัดสินในสนาม เดวิดคูดนะครับเฮ้ย เดวิดเดวิด มันอาจจะมีการปะทะกันอาจจะมีการฟาวเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษผู้เล่นของแมนยูมาไตเดอริกอาจจะไปเตะ แดนนี่อิงศูนย์หน้าของ เวสต์แฮมเข้ามาดูหน่อย ไอ้เดวิดคูดหยุดเป่าหยุดเกมไปดูจอ VAR ผมจะอธิบายแบบนี้นะครับ ไปดูจอ VAR เรียบร้อยเลยสิ มันก็เรียบร้อยเลยสิเพราะว่า มันเป็นการฉายภาพ รีเพลย์แบบช้าช้า ช้าที่สุดเพื่อที่จะเห็น เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่ามันมีนะนักแข้ง ของผู้เล่นฝ่ายหนึ่งนาบเข้าไปกับนักแข้งของผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งเสียหลักล้มคว่ำลงไปนั่งก้นจ้ำเบ้ามีอาการบาดเจ็บอยู่ในสนาม แบบนี้มันฟาวชัดๆฟาวในเขตโทษมันก็ต้องเป็นจุดโทษมันจะไปให้เตะมุมได้ยังไง เห็นไหม เรามาดูจังหวะแบบเร็วๆนะครับจังหวะนั้นเนี่ยมันก็ชุลมุนกันในกรอบเขตโทษ ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะชิงจังหวะเล่นบอล แล้วก็ปะทะกันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้คือมุมมองของผมนะครับคือผมอะพูดตรงๆ เรื่องผู้ตัดสินเนี่ยเข็ดแล้วไม่อยากแสดงความเห็น เพราะว่ามันจะต้องมี นะพวกข้อทางตูดออกมาแย้งอย่างนั้นแย้งอย่างนี้มันจะต้องมีพวกอ่านไม่ได้สับจับมากระเดียดมันจะต้องมีพวกแบบอ่านหนังสือ แค่สองบรรทัดออกมาแสดงความอวดฉลาด จะไม่เข้าใจสิ่งที่เราอธิบายอธิบายปากเปียกปากแฉะอธิบายแล้วอธิบายเล่ามันก็ยังไม่เข้าใจมันก็ยังมาเถียง ผมเบื่อ นะผมเบื่อผมสาบานเลยผมเบื่อมาก ผมเบื่อกับพวกส้นตีนพวกนี้มาก ไม่อยากจะอธิบายไม่อยากจะแสดงความเห็นเรื่องผู้ตัดสิน แต่วันนี้ขออย่างขอขอครั้งหนึ่งแล้วกัน นะขอสักครั้งหนึ่งแล้วกันคือ มันเหลืออดจริงๆนะฮะ คือรู้ทั้งรู้อ่ะไอ้ ผู้ตัดสินอังกฤษเนี่ยแม่งคุณภาพมาตรฐานแม่งบัดซบตบชัก นะ มันเป็นจังหวะปะทะห้าสิบห้าสิบเป็นจังหวะฟุตบอลเป็นจังหวะคือมึงเล่นมึงเล่นบอลน่ะมึงไม่ได้เล่นหมากเก็บ มึงเตะบอลนี่เฮียมันต้องปะทะมันต้องชนมันต้องเบียด ต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีเจตนาที่จะทำฟาวล์เฉพาะอย่างยิ่งกองหลังของแมนยูมาไตเดอลิกเนี่ย ไม่ได้เจตนาหยุดเกมแน่ๆก็เจตนาสกัดก็เข้าชิงจังหวะเล่นบอลน่ะ มึงเอาอะไรมาเป่าเป็นจุดโทษเกิดมาเกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะฮะไม่เคยเห็นจริงๆคือผมอยากจะถามไอ้ผู้ตัดสินห้อง วี อาร์ ไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆเนี่ย นะอันนี้ผมให้เกียรติแล้วนะผมเรียกไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆเนี่ย มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โคตรเสลอเลยโอ้โห มึงดูอะไรของมึงวะมึงมึงจบสถาบัน referee สถาบันไหนวะ นะกูจะให้เพื่อนกูแถวนั้นไปเผาแม่งเลยสัตว์ จบสถาบันเหี้ยอะไรของมึงมึงดูตำราที่ไหนมา มึงบอกลูกนี้เป็นจุดโทษ แล้วไปให้ไปเหมือนไปบีบไปกดดันให้ ไอ้เดวิดคูดผู้ตัดสินในสนามพอเขาทักมาเหมือนจิ้งจกทักอ่ะก่อนออกจากบ้านจิ้งจกทักไอ้สัตว์เอ้ยไม่วันนี้กูไม่ออกจากบ้านดีกว่า เหมือนกัน ไอ้เดวิดคูดมันเห็นอยู่จังหวะนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลเลยนะฮะมันอยู่ห่างไปเนี่ยสามสี่เมตรมันทำมืออย่างเงี้ยมันสับมือบอกไม่ฟาว no foul no foul ไม่มีอะไรปล่อยผ่าน ไอโอลิเวอร์ไอไมเคิลโอลิเวอร์สเลอ ประมาณว่าแบบโอ๊ยกูบ้าอำนาจอ่ะกูแบบกูกูโชว์เพาหน่อยวะ ลูกนี้มันมีฟาวนะแมนยูด้วยนี่แมนยูเตะด้วยนี่ กูจัดให้สักหน่อยนึงแหมเฮ้ย เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะฮะพอผมพูดพอผมโวยวายไปเฮ้ยไอ้บูโทษกรรมการอีกแล้ว อ้างกรรมการอย่าอ้างนู่นอ้างนี่เลยแมนยูแม่งเล่นไม่ดีเองต้องโทษตัวเองแยกแยะนิดนึงนะครับแยกประเด็นนิดนึง แมนยูเล่นไม่ดีแมนยูเล่นห่วย เรายอมรับห่วยเองยิงไม่เข้าเองมีโอกาสเยอะแยะมากมาย มึงเอาโอกาสไปยัดลงโถส้วมมึงยิงทิ้งยิงขว้างหมดมึงยิงนกตกปลาไอ้เหี้ยมึงโทษตัวเองถูกแล้ว แมนยูแม่งห่วยถูกแต่ถ้าเล่นห่วย แล้วมึงต้องมายอมรับการตัดสินห่วยๆด้วยเหรอวะ เล่นห่วยก็เสือกเล่นห่วยดิ ไอการตัดสินห่วยๆมึงก็ต้องด่าแม่งไอ้สัตว์ หน้าเหี้ย อย่าให้กูเจอนะมึงไอ้สัตว์ไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยเหี้ยมึงมาเที่ยวเมืองไทยนะแล้วกูขับรถขับรถอยู่เนี่ย แล้วถ้าเห็นมึงยืนอยู่ริมถนน กูจะหักเลี้ยวแล้วเหยียบคันเร่งเอาให้จมตีนเลยหักเลี้ยวเข้าไปหามึงทันทีไอ้สัตว์